สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรง วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand มาฝากกันเช่นเคย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตำรวจและปปช เข้าทำการจับกุมอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ข้อหาเรียกรับเงินผู้ใต้บังคับบัญชาทั่วประเทศ โดยพบหลักฐานนะครับเป็นเงินสดกว่า เก้าหมื่นแปดพัน บาท ที่เจ้าหน้าที่จดหมายเลขธนบัตรไว้แล้วอยู่บนโต๊ะทำงาน นอกจากนี้นะครับยังพบเงินสดอีก ห้า ล้านบาท อธิบดีกรมอุทยานนะครับ อ้างว่าตนไม่ทราบเรื่องที่มีการเรียกรับเงิน เจ้าหน้าที่นะครับจึงตรวจสอบเงินสดจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาท ต่อหน้าผู้ต้องหา พบว่าหมายเลขธนบัตรนะครับ ตรงกับหมายเลขธนบัตรที่ลงบันทึกประจำวันไว้ทุกฉบับ จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้อธิบดีกรมอุทยานทราบว่า มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน เรียก รับ หรือยอมรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง หรือผู้อื่นโดยมิชอบ โดยล่าสุดนะครับวันนี้ นายรัชดาสุริยกุล ณ อยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ ได้ประกันตัวชั่วคราว ได้วางเงินสดนะครับ ทั้งหมด สี่แสน บาท เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้ว
พอดีมีมีคน อ่ามีผู้เสียหายมาร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีท่านอธิบดี
เจ๊โน้นท่านเปิดได้ทำไมเจ๊นี่ท่านเปิดไม่ได้ ท่านติดขัดอะไรฮะ
อืม ก็เดี๋ยวไว้ดู
ถึงน้ำลืมแล้วก็
เออ มันไปไม่ได้ท่านมันไปไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ให้ดูว่า ลึกๆแล้วก็
มีครับ
ขออนุญาตเปิดทางเลยครับพี่ครับ ครับผม มีอะไรไหมครับพี่โทษทีนะครับ มีเงินนะครับมีเงินอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวผม ขอขออนุญาตครับขออนุญาตเข้าสู่ในการก็คือมีผู้ร้องมาร้องนะครับแล้วกระบวนการสอบสวนเราเนี่ยได้นำบันทึกประจำวันเอาเงินไปถ่ายแล้วก็ไปลงเอกสารบันทึกประจำวันไว้ที่บกปปนะครับ ผมจะขอตรวจสอบว่าเงินที่เขาล่อซื้อเนี่ย ตรงล่อจับเนี่ยตรงกับในซองที่ปรากฏในโต๊ะของท่านท่านอธิบดีหรือไม่นะครับผมขออนุญาตให้ตำรวจมาช่วยกันจับเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากันที่ข่าวฉายารัฐสภานะครับในปีนี้ เรามาดูกันว่าจะมีฉายาอะไรบ้าง มากันที่ฉายาแรกนะครับสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายาสามวันหนีสี่วันล่ม เนื่องจากนะครับการประชุมรอบปีหกห้านะครับมีปัญหาสภาล่มซ้ำซาก ทำให้การทำงานนะครับเกิดความล่าช้า วุฒิสภา ได้รับฉายา ตาปอคือ ถูกมองว่าแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ทั้งกลุ่มที่สนับสนุนปประยุทธ์และกลุ่มที่สนับสนุนปประวิตรประธานสภาผู้แทนราษฎรชวนหลีกภัยผู้ได้รับฉายา ชวนซวนเซ ถูกสสท้าทายจนลงไปเป็นคู่ขัดแย้งเสียเองวิปรัฐบาลที่ไม่ดีพอจนทำให้นายชวนเสียหลักซวนเซไปด้วย ฉายาต่อไปนะครับนายพรเพชร วิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา ได้รับฉายา พรเพชรพักก่อนมักถูกสสทักท้วงว่าทำหน้าที่เหมือนสนช มากกว่าการทำหน้าที่ตรวจสอบ จึงทำให้เกิดคำถามว่านายพรเพชรควรพักก่อนหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านได้รับฉายา หมองชลน่าน แม้จะโดดเด่นในการทำหน้าที่แต่เมื่อเป็นผู้นำฝ่ายค้าน กับหมอง อภิปรายในสภาไม่โดดเด่นเหมือนที่ผ่านมา ฉายาต่อไปนะครับดาวเด่นปีหกห้าปีนี้ ยังไม่มีผู้ใดเหมาะสมนะครับที่จะรับตำแหน่ง ส่วนดาวดับปีหกห้านะครับได้แก่นายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ หรือพี่เต้พระรามแปดของเรานั่นเองนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลที่มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองนะครับ แล้วก็โหนกระแสหาพื้นที่ยืนให้ตัวเอง ส่วนวาทะแห่งปีหกห้านะครับอันนี้ได้แก่ เรื่องปฏิวัติผมไม่เกี่ยวข้อง นี่ครับ คนปฏิวัติท่านนายกคนเดียว ของลุงป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่ได้พูดไว้ในรัฐสภานะครับ มากันที่เหตุการณ์แห่งปีนะครับคือเหตุการณ์พลิกสูตรหารร้อยเพื่อพลิกสูตรการคำนวณสสบัญชีรายชื่อนะครับจากห้าร้อยกลับไปเป็นสูตรหารร้อยตามร่างเดิม ส่วนคู่กัดแห่งปีนะครับได้แก่นายกิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกสภาผู้แทน และนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลในการประชุมของทั้งคู่นะครับมักเกิดวิวาทะโต้วาทีกันแบบไม่ลดลาวาศอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สุดท้ายครับอันนี้จะเป็นคนดีศรีสภาปีหกห้า ปีนี้นะครับซึ่งถือเป็นปีที่สี่ ที่ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภานะครับยังไม่เห็นว่าจะมีสสหรือสวคนใดนะครับเหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งดังกล่าวนี้ มากันที่ข่าวเตือนภัยนะครับคุณแม่ท่านหนึ่งได้แชร์อุทาหรณ์นะครับซื้อปลาแดดเดียวที่ตลาดสด มาทอดให้ลูกสาววัยสองขวบได้รับประทานนะครับ แต่ในปลาแดดเดียวมีสารยาฆ่าแมลงอยู่ คุณแม่ท่านนี้ก็เลยต้องพาลูกสาวนะครับเข้าโรงพยาบาล ทางด้านหมอแลบแพนด้านะครับได้แจ้ง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะแม่ค้าบางคนเอายาฆ่าแมลงมาพ่นปลา เพื่อไม่ให้แมลงมาตอม วิธีสังเกตนะครับ ปกติแล้วปลาตากแห้งนะครับ มักมีแมลงวันตอม แต่ถ้าไม่มีแมลงวันตอมนะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่า มากันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับ พาเวลอันตอฟ นักการเมืองรัสเซียปากกล้า วิจารณ์ปูติน ส่อโดนเก็บ หลังถูกพบนะครับ ตกลงมาจากหน้าต่างของโรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย ระหว่างที่เขาและเพื่อนอีกสี่คนนะครับ มาฉลองวันเกิดในช่วงคริสต์มาส ทั้งนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีรายงานว่าเพื่อนของอันตอฟเกิดเสียชีวิตจากหัวใจวายนะครับ และหลังจากนั้นอีกสองวันนะครับ อันตอฟก็เสียชีวิตตามไปด้วย กงสุลรัสเซียนะครับ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวว่าตำรวจนะครับ ไม่พบหลักฐานทางอาชญากรรมในคดีนี้ มากันที่ข่าวต่างประเทศอีกหนึ่งข่าวนะครับ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ลูกหนี้คนหนึ่งแกล้งตาย เพื่อจะไม่ต้องคืนเงิน โดยให้ลูกสาวนะครับ โพสต์รูปศพบนเตียงโรงพยาบาล ลง เฟซบุ๊ก แต่ว่านะครับ เจ้าหนี้กลับสงสัย ว่าทำไมถึงนำศพไปฝังไกลจากบ้านของพวกเขาหลายร้อยกิโลเมตร สุดท้ายนะครับ ค้นเจอว่ารูปมาจากอินเทอร์เน็ต พร้อมเค้นคำตอบจากลูกสาวของลูกหนี้นะครับได้ จนรับสารภาพว่าทุกอย่างเป็นแผนการของแม่ ที่ไม่ต้องการชดใช้หนี้ เป็นเงินประมาณ เก้าพันสามร้อย บาท พายุหิมะนะครับใน阿拉สกาเย็นวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา สาวคนหนึ่งนะครับได้รับสัญญาณเตือนจากกล้องวงจรปิดที่ส่งมายังมือถือของเธอ ว่ามีคนเดินผ่านกล้องที่ประตูทางเข้าบ้าน เธอจึงเลื่อนดูนะครับที่โทรศัพท์ สิ่งที่เธอเห็นนะครับก็คือกวางมูสที่กำลังสลัดทิ้งเขาของตัวเอง ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก โอกาสที่จะเห็นนะครับมีแค่หนึ่งในล้านช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์ข่าวในรอบวันกันครับไปกันที่ช่วงพิเศษนะครับ Smile Infocus Top Hit เราจะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจนะครับในรอบปี มาให้ท่านได้รับชมและรับฟังกัน
Smile in Focus Top Hit.
ควีนอังกฤษ ควีนอลิซาเบธที่สอง เสด็จสวรรคต สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นพระราชธิดาพระองค์แรกในสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่หก เมื่อพระเจ้าจอร์จที่ห้าสวรรคต และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็เถลิงถวัลย์ราชสมบัติขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปดแทน แต่ว่าภายหลังปีเดียวกัน สมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่แปดก็ทรงสละราชสมบัติเพื่อไปสมรสกับวอลลิสซิมสัน และในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า การสวรรคตของพระเจ้าจอร์จที่หก พระราชบิดาก็มาถึง สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และพระองค์สวรรคตด้วยพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษา พระองค์ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในสหราชอาณาจักร และเป็นอันดับที่สองของโลก เป็นรองเพียง สมเด็จพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส ที่ครองราชย์ถึง เจ็ดสิบสอง ปี หนึ่งร้อยสิบ วัน
ก็เรียกว่าตัวสารข้อความสั้นๆที่วางไว้บนหีบพระบรมศพในวันวันเมื่อวานนี้อะไรพวกนี้
ครับ
ถือว่าเป็นธรรมเนียมของพระบรมวงศานุวงศ์
อือฮึ
นะคะ
ครับ
ก็จะเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นประมุขนี่แหละจะวางไว้บนหีบพระศพอย่างอย่างตอนเจ้าชายตอนเจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนม์เนี่ย
ห้า
เจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเขียนคำว่ามัมมี่ไว้ทุกคนจะเห็นอยู่คำนี้เท่านั้นเองแล้วโดดเด่นมากบนกระดาษขาว
ครับ
แล้ววางไว้
ห้า
นะคะ
ห้า
นี่ก็จะเป็นของเจ้าชายก็เหมือนเหมือนเขียนถึงแม่เล็กๆน้อยๆว่าด้วยรักด้วยอะไรพวกนี้ไป
ห้า
นะคะแต่จะเขียนคำว่าชาวแล้วก็เติมตัวตัวอักษรซึ่งจะแปลเออชาวอ่าอ่าคำนี้แปลว่าคิงนะคะก็ใช้คำว่าเอ่อพระเจ้ากษัตริย์ชาวนี่แหละค่ะ
ห้า อืมอืม อือฮึอืม อืม อืม อืม
ก็เราก็ได้ความรู้ในบางด้าน
ครับ
นะคะ
อืม อืม
ควีนอลิซาเบธตอนขึ้นครองราชย์แล้วก็เวลางานงานพระศพของของเสด็จพ่อ
อือฮึ
ท่านก็ใช้คำว่าท่านไม่ใช้คำว่าอาแต่งานอื่นงานของพวกนี้เนี่ยคำอาถ้าเป็นของควีนอลิซาเบธแปลว่าควีน
อืม ครับอือฮึ
นะคะ แต่ถ้าเป็นของนี่ก็คือใช้เริ่มใช้คือให้เห็นว่าพระองค์ใช้คำว่าอาแปลว่ากษัตริย์แล้ว
อืมอืม ครับ
นะคะเป็น
ห้า
ค่ะเป็นภาษาลาตินอันนี้เราก็เป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆว่าอ๋อเขียนอย่างนี้อย่างนี้ออกมานะคะ
ครับ ห้า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Focus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand